ภารกิจแรกของวันนะคะ เราก็เริ่มจากการมาดูปลาก่อนเลย เพราะว่าช่วงนี้อากาศแบบมันเย็นฝนมันตกใช่ไหม อากาศมันสวิงนะคะ ตัวนี้ดูเหมือนผอมๆไหมโอ้ตัวผู้ อันนี้ก็ลูกปลาที่เริ่มจะเป็นหนุ่มละ นี่ก็ลูกปลาค่ะ ลูกปลานั่นไงตัวสวยยังอยู่นะ นี่เห็นไหมหูชัด หางชัด รอตัวอีกนิดไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นลักษณะไหนสีไหน อ่ะพี่สามตัวบึ้มบึ้มหิวแหละ ตอนกลางคืนเวลามาดูเขาจะแบบเขาจะดำไปอยู่ตรงเนี้ยเขาจะแอบไปอยู่ตรงเนี้ยเขาจะไม่ค่อยขึ้นมา อันนี้คือหิว ตอนนี้ก็จะเหลือแบบลูกๆ ที่ยังแบบสตรองเนี่ยที่สีสีที่เอฟมาตอนนั้นอะเหลือแค่เนี้ย ที่เหลือก็คือกลับดาวไปหมดเลยค่ะ อาหารเราจะแบ่งเป็นสองแบบนะอันนี้จะเม็ดใหญ่แบบทั่วไปที่ทุกคนเห็น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ feel แบบละเอียดละเอียดหน่อย เหมาะสำหรับลูกปลาแรกเกิดนะเนี่ยอย่างตัวใหญ่ก็นี่อันนี้บ้างพอเราให้เม็ดใหญ่ไปใช่ไหมเราก็ตามด้วยเม็ดเล็กสำหรับเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยที่เขาอาจจะกินไม่ทันอันนี้ไข่อาร์ทิเมียตัวนี้จะให้กับลูกปลาแรกเกิด ซึ่งจะเป็นนี่อ่างนี้ค่ะ อันนี้ปลาเพิ่งตักมาเลย ปลาเพิ่งเกิดใหม่ ปลาเพิ่งแบบตักมาจากแต่ละอ่างอะอ่างริมสุด อ่างขาวตรงนี้ อุ๊ยอะไรอะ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 โอ้ตายตกใจอื้อโอ้ยตายมีอื้อของอื้อของตับแก เรามา unbox กล่องแรกกัน กล่องใส่ ต้องประกอบอีกอะ คนประกอบไม่อยู่ กล่องแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหม เราจะเอามาใส่พวกตุ๊กตานะ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่กว่าตรงนั้นอีกนะ มันอาจจะใส่ได้มากกว่าสองตัวน่ะ ขึ้นน่ะ เอาประกอบทีหลังละกัน อ่ะ ไป โอ้ คาวาอี้ เป็นกระเป๋านะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ของเรา อันนี้เอาไว้เป็นที่ห้อยกระเป๋า น่ารักไหม เป็นของขวัญวันเกิดซื้อให้น้องแป้ง อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ เออ ไม่รู้เหมือนกัน เอฟมาชำ โอ๊ย อุ๊ย อะไรร่วง อ๋อ ที่เช็ด เคสมือถือน้องแป้ง น้องแป้งคะ นอกจากจะมีกระเป๋าของน้องแล้ว พี่ก็มีเคสให้น้องด้วยนะคะ นี่ เคส เขาชอบม่อนนะ น้องแป้งเขาชอบโดเรมอนนะ จับดูก็รู้ว่าเคส แต่ไม่รู้ว่าเป็นเคสของตัวเองหรือเคสของน้องแป้งนะ เพราะว่าฉันก็สั่งเคสของตัวเองเหมือนกันจ้า เคสค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ชึบ อันนี้ของน้องแป้ง ดูลายก็รู้เลย ของน้องแป้งเหมือนกัน นี่ไง นี่ไง บูบี้มาก ข้างหน้าก็ไม่ ข้างหน้าแบบเนี้ยเห็นไหม มีรอยเหมือนแบบแกะดูอย่างงี้เลยอะเนี่ย เออ ตั้งกล้องถ่ายคลิปก็ดีไปอย่างหนึ่งนะ ได้เห็นว่าแบบถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันไม่รู้ไม่ชี้นะ เพราะสภาพมันมาอย่างนี้จริงๆ อ่ะ อ๋อ ของลูกชาย เห็นมันฟีดมาก็เลยลองดู ไม่รู้ว่าเขาจะกินไหมนะ ว่าจะเอาไปผสมกับอาหารเม็ด เป็นซุป เป็นซุป อันนี้ไก่ อันนี้ปลา ลองดูไม่รู้ว่าลูกชายจะชอบไหมนะคะ ต้องลองดูว่าลูกชายจะทานไหม จะกินไหม จะได้แบบเคลมของไปในตัว ถ้าเกิดการเสียหายหรือไม่ตรงปก เออ เป็นสครับมะขามนะคะ กับลิปสติก ซึ่งมาลองใช้ดูนะคะ ว่ามันจะติดทนไหม ชึบ นี่ นี่ รีวิว รีวิวค่ะ รีวิว เดี๋ยวเราจะถูว่ามันจะหลุดไหมนะ ไม่ได้มีกลิ่นอะไรมากมาย อันนี้เป็นลิปของกระแตเห็นไหม สีน่ารักนะสีเนี้ยเอาเราทาทับเลยแล้วกัน สีคล้ายๆกัน แสดงว่าเราเป็นคนชอบสีมดนี้นะเนี่ย ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย ปลอมมาก ไม่รู้ตัว ทำเป็นไม่รู้ตัว สีนี้ค่ะ เบอร์ 19 โอ้ไม่เห็น อันนี้ปาดเบาๆนะ ปาดเบาๆ อุ๊บ พอแปด ปาดแรงขึ้น พอแปด <laughs> ปาดแรงขึ้น อุ๊ย ได้อยู่นะแก มันก็หลุดนิดนึงแหละ แต่โดยรวมมันได้ ได้ยินเสียงไหมอ่ะ ก็หลุดอยู่นิดนึง แต่โดยรวมคือน้องจึ้งนะ unbox ก็ประมาณนี้ค่ะ unbox ก็ประมาณนี้นะ แต่คลิปนี้เราจะลงหลังวันเกิดน้องแป้งนะคะ น้องแป้งก็มาดูด้วยนะ ยังไม่หมดนะ เดี๋ยววันเกิดน้องแป้งจริงๆเนี่ย เดี๋ยวพี่จะซื้อเค้กให้ด้วย ไม่รู้ว่าน้องแป้งจะชอบไหมนะคะ ของขวัญวันเกิดที่พี่ซื้อให้ มันก็ไม่ได้แพงอะไรมาก ฝนตก ข้าวมันนี้ แกงเขียวหวาน แกงฮังเล แกงฮังเลภาคเหนือจ้ะ ขนมเส้น ขนมเส้น เอาหนึ่งใหญ่อยู่เด้อ หมับเข้าให้ อันนี้ไม่ใช่ฝีมือแม่แล้วนะ ฝีมือใครไม่รู้ ซื้อเอา ทั้งสองรายการเลย แม่ไม่ได้ทำกับข้าว แต่แม่เป็นคนซื้อมานะ Eating time ไปค่ะ อร่อยนะเนี่ย อันซื้อร้านไหนมา ถ้าอร่อยมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย เออ ความทำไปทำมาคว่ำโดนแม่ด่าค่ะ จบ อร่อยค่ะ เอาอย่างเงี้ย ออกแรงหน่อย ก็เป็นธรรมดาของลิปก็มีบ้าง ก็มีบ้างนะคะ โดยรวมถือว่าน้องยังรอดอยู่นะ อากาศดีอะไรดีก็คือไม่รู้จะทำอะไรแล้วต่อตรงเนี้ย เราก็ว่าจะทำอะไรดี คือแผนของเราก็คือกินข้าวเสร็จแล้วว่าจะไปตลาดต่อ หนึ่งวันวิทมีของฉันมีแค่นี้เลยวันนี้ มันดูไม่มีอะไรเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปนั่งประกอบกล่องอะคริลิก กล่องที่เรา unbox เมื่อกี้ดีกว่าแล้วกัน
ตอนกินทุกวันไม่ได้ให้มาเรียน ให้แต่
ไหนเลยดู ถ้าเราไม่เอาตัวนี้มาปิดนะ น้ำก็จะล้นอ่าง ไม่แปลกใจว่าทำไมอ่างเนี้ย ถึงน้ำแบบดูสูง เพราะงี้นี่เอง เนี่ยถือโอกาสรีวิวตัวนี้เลยได้ไหม เดี๋ยวจะลองผสมดู นะ ลองดูนะ อ่ะเล็กอย่างนี้ มีกลิ่นหอมไหม กลิ่นใช้ได้ไหม ได้ไหม โอ้ยเขากินอยู่นะ ปกติเขากินยากมากนะตัวเนี้ย อ่ะ น่าจะลดปลาไหม อ่ะ เดี๋ยวจะเติมให้อีกนิดนึงพอแล้วนะ <laughs> เอ๊ะไอโตกิน ไอโตกิน ไอโตกินอันใหม่ ไอโตกินอันใหม่ หมดแล้วฮะเฮีย หมดแล้วแล้วก็ไปแล้วด้วย หลังจากไปล้างจานไปทำนั่นทำนี่ทำนู่นทำนั่นจนมืดจนค่ำ ยังอยู่นะ แน่นอยู่นะ ฮัลโหลก่อนนอนนะคะ เราก็ได้มีความพยายาม ในการประกอบกล่องนะ มันจะมีสองแบบ มันจะมีอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ หรือว่าจะเป็นตั้งอย่างนี้ จะลองเอาน้องวางดูนะ เอาตุ๊กตานะ ลองเข้าไปวางดูนะ ว่าวางได้กี่ตัวอย่างเงี้ย อุ้ยสองตัวข้างหน้าอย่างงี้ได้อยู่นะ เนี่ย หนึ่ง สอง ถ้าแบบตัวใหญ่อย่างงี้อีกตัวหนึ่งได้สี่ตัวแบบหันมุมไปอย่างเงี้ย อ่ะ มองบนแล้วกัน มองบนหน่อย เห็นไหมพอดีเลย หรี่ลงมา หรี่ลงมาข้างล่าง นี่ วางตัวเล็กๆวางอย่างงี้อีกตัวหนึ่ง นี่ เห็นไหม เห็นไหม เออ ทุกคน อย่างนี้ ไม่ไก่กานะเนี่ย เราจะเอาน้องตัวไหนใส่บ้าง เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากทุกคน จะบอกว่า อาบน้ำแล้วก็เตรียมนอนเรียบร้อย สภาพคือบ่ได้เลย สภาพคือบ่ได้เลยนะ หวังว่าเสียงฝนเนี่ยจะไม่แทรกเข้าไปนะ เพราะว่าเราใช้ไมค์ตัวนี้มันไม่รู้ว่ามันมีระบบ ตัดเสียงรบกวนด้านข้างด้วยไหมนะ ถึงวันวิทมีวันนี้หมดไปแบบไม่มีอะไรให้ดูนอกจากดูปลา ดู unbox ของ อวดของนั่นนู่นนี่ แค่นี้เลย หมาแมวนะคะ